านอยู่บ้านนะครับ <laughs> ผมทำงาน7 วันนะไม่มีวันหยุด
อืม
ไม่มีแฟนนะครับโสด
นอนเขานอนบนเขาไงครับ
โสด โสดครับผม ไม่ไปครับผม
ผมก็ผมก็โสด
ผมไม่
ทำไมเป็นคนติดหินอย่างเงี้ย
เอาแล้ว พูดแล้วก็กระโดดติดหินบ้างแล้วกัน นี่ไงติดหินไปดิ นกมากลางนะ นกมากลาง ผมก็ติดหินอีกรอบแล้วกัน นี่ไง
ไม่ใช่
นกดัก นกดักแอลขวานะ มันอยู่กลางเมื่อกี้ เอ้ย เอาสักที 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 ไปไหนละพวก บักหำ มาทำเคโลผมซะได้ เปิด dark ได้นะ เปิด dark ได้นะ วิ่งอยู่ สวย โอ้ย โดดไปผิดที่คลิปล่าง คลิปล่าง กำลังจะง้างสุดเลย มวยไทย
เดี๋ยวออกห่างๆก่อน
เลนล่าง เลนล่างเติมล่างหน่อยนะ วอลฮาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
วีล่าวีล่า
วอลฮาอยู่นี่เนี่ย โอ้ย มันจะมาทำหนู เอ้าวอลฮามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ปิดได้นะ ปิดได้นะ ทำอะไรอ่ะ เกี่ยวเลียดได้ดิ เออ วอลฮา
ดูดูดูซับเลือดแทบไม่ลดครับ
โอ้ยอันติ
ผมนี่เกือบตาย
เอ้ย ลิงไม่ตายเหรอ ขีดเดียวโอ้ย
ครับ
รออะไรเนี่ย ลิงเหลือขีดเดียว โอ้ย ผมปาดอะชูริเคนไม่โดนเหรอ ช็อตเมื่อกี้ โดดหนีดิครับ รออะไร โอ้โห เดี๋ยวรอดได้ไงวะลิงผมปาเฉียวเหรอ โอ้โห อย่ามาทางนี้ หนีแล้ว
ผมจะขึ้นไปรับเดี๋ยวผมขึ้นไปรับเดี๋ยวผมขึ้นไปรับเดี๋ยวผมขึ้นไปรับ
รอดอยู่ รอดอยู่
เอ้ยทำอะไรซับผม
โอ้ยเสียดายลิงไม่ตาย ขีดเดียวเลยเมื่อกี้
นี่ทำอะไรซับผม
ไหวไหว เล่นนะ เปิดนะ เปิดแล้ว เปิดแล้ว เข้าสุด เข้าสุด ตายสอง นก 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 L ซ้าย
โอ้ซับยังซับยังสวยฮะซับยังสวยฮะบอกเลย
ลิง L ขวา ซ้อนอยู่ ซ้อนเคโลอยู่ ลิงตาย ลิงตาย เล่นต่อได้มีอันตีอยู่
สิวก็แรงเกิน
เฮ้ย เดอะแฟตเดอะซ้อนหน่อย ซ้อนหน่อย มันจะจุ๊บผม โอ้ย มันช็อก โอ้ย ผมโดนจุ๊บ ก็มาดิครับ โอ้ย อย่าลุม3-1ดิ เกือบได้แล้ว เกือบได้เมดแล้วนิดเดียว เมดโลมาก มาหลอดก็โล
เฮ้ย
ฟันอยู่ ฟันอยู่ สวย
พี่ก็
อี
เฮ้ยเกี่ยวนกได้
แล้ว
เกี่ยวนกได้สวย
ไม่ทันเลย
เออ
ไม่ทันมาหรอเสียดายจังเลย
โถมมั้ง เออ รู้สึกมาหลอดบางๆแล้วเนี่ย อ๋อ มาหลอดออกดาบนายมาแล้ว แล้วเขาเตรียมประโยคนี้แบบที่มาให้สัมภาษณ์เนี่ย มันเป็นสคริปต์ที่แบบเตรียมมาแล้ว ไม่ใช่เหตุการณ์จริงเลย
ผมเปิดป่าให้แล้วนะผมเปิดป่าให้แล้ว
เอามัน ผมโล <laughs> ผมเกือบตุยฮะ
อุ้ยผมลง
โลไม่ถึงขีดอะเออ
ผมหนีไม่ทันนะฮะ
สวยฮะ ล่าสุดนกแรงแล้วนะ นกโอนกรวยวีล่าจน เปิดดักได้ป่ไม่ได้รีแล้ว
อย่าพูดคำว่าจนเนี่ยมันกระทบวีล่ายังจนน้อยกว่าผมอีกอะ
<laughs> นอกข้อเสียถ้าแบบไม่ได้คิวอะนะเดอะแฟตแบกแล้ว late game เนี่ย
คือ
เดอะแฟตเฉิดฉายเร็ว
คือมันทำ
เอ้า โดดไม่ติด
คือมันทำ
จบเลยครับเออใช่
มันเคลียร์คลิปช้า มันต้อง
ข้อเสียของมวยอะใช่
มันต้องเอาอันติไถหน้าเข้าไป
ข้อเสียของมวยก็คือจบจะรู้จักกับคนคุมประตู5 ถึง 19เข้าได้เนี่ย พี่เขาบอกเนี่ย อู้15เลยเหรอ